หลังจากที่นางเอกช่วยชีวิตพระเอกจากผีห้องเบอร์สิบสามได้แล้ว เธอก็บอกให้เขารีบวิ่งออกไปทันทีที่ประตูเปิด แต่พอพระเอกวิ่งออกไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงเรียกที่คล้ายกับเสียงของนางเอก แต่จริงๆแล้วเป็นผีห้องเบอร์สิบสามเป็นคนเรียกเขา ในจังหวะที่นางเอกกำลังหันหลังจะเดินออกไป จู่ๆผีก็พุ่งเข้ามาจะทำร้ายเธอ แต่พระเอกก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แต่ก็ทำให้ผีห้องเบอร์สิบสามหนีออกไปได้ด้วย ขณะเดียวกันผีเบลบอยก็ได้รับหน้าที่ให้มาเกลี้ยกล่อมผู้เข้าชิงอันดับที่สี่ที่น่าจะมาเป็นผู้จัดการแทนพระเอก ซึ่งก็คือน้องนักเรียนหญิงที่โดนวิญญาณของเพื่อนยึดร่างนั่นเอง แล้วผีเบลบอยก็ดันไปช่วยเธอไว้ได้ทัน ตอนที่เธอกำลังจะตกบันได แล้วเขาก็ชักชวนเธอให้ไปทำงานที่โรงแรมจันทรา แต่จู่ๆผีบาร์เทนเดอร์ก็ส่งข้อความมาบอกเขาว่าไม่ต้องการเบอร์สี่แล้ว เพราะว่าเบอร์สามยังปลอดภัยดีอยู่ แล้วน้องนักเรียนหญิงก็ขอแลกเบอร์โทรกับผีเบลบอยเอาไว้ พวกพนักงานเลยรวมหัวกันคิดแผนการที่จะไล่พระเอกอีกครั้งหนึ่ง แต่นางเอกก็บอกว่าเธอจะเก็บพระเอกเอาไว้ก่อน และให้ล้มเลิกแผนการทั้งหมดซะ ส่วนพระเอกก็ข้องใจเรื่องนี้มาก เลยรีบมาถามนางเอกว่าทำไมทุกคนต้องวางแผนกำจัดเขาด้วย ต้นไม้เปลี่ยนไปตั้งแต่นายมาที่นี่ พวกเรากลัวว่าจะต้องไปจากที่นี่ ทำเอาพระเอกอึ้งไปเลย แล้วพวกเขาก็เถียงกันเรื่องนิสัยปากร้ายของนางเอก เธอเลยบอกว่าเธอเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่พระเอกบอกว่าในฝันของเขาเธอใจดีมากกว่านี้ และเขาก็พูดถึงยอนอูขึ้นมา ทำเอานางเอกซึมไปเลย แล้วในตอนที่พระเอกกำลังเลิกงานกลับบ้าน จู่ๆเขาก็ได้เจอกับผีสาวในชุดแต่งงาน เธอเป็นลมล้มลงไปตอนที่ได้เจอกับเขา เขาเลยรีบพาเธอมาพบกับนายหญิงจาง และเล่าให้ฟังว่าเธอถูกบังคับให้แต่งงานกับคนแปลกหน้าในงานแต่งงานผี แต่นายหญิงจางก็บอกให้เธอลองคิดดูอีกที เพราะงานแต่งงานผีมันมีความหมายกับคนที่ยังอยู่ แล้วพระเอกก็เลยช่วยอุ้มเธอไปส่งที่ห้อง ทำเอานางเอกหงุดหงิดใหญ่โต แล้วพระเอกก็ออกไปตามหาถุงผ้าแดง ซึ่งเป็นเครื่องรางที่ทำให้คนที่เจอต้องแต่งงานกับผีเจ้าสาว แล้วนางเอกก็เลยมาดักรอเจอเขา เพราะว่าเธอกลัวว่าเขาจะหาถุงผ้าเจอแล้วต้องแต่งงานกับผี แต่พระเอกก็ยังดื้อที่จะไปตามหาให้ได้ นางเอกก็เลยจัดการให้ชานเซสเป็นคนหาถุงผ้าเจอแทนพระเอกซะเลย ทำเอาพระเอกตกใจมาก พอชานเซสเก็บถุงผ้าแดงได้ เขาก็รู้สึกกลัวและตกใจมากจนเป็นลมล้มลงไป ส่วนนางเอกก็กำลังยุ่งวุ่นวายกับการหาชุดและเครื่องประดับของตัวเองที่จะใส่ไปงานแต่งงาน เธอก็เลยมาช้อปปิ้งที่ร้านเครื่องเพชร แล้วเธอก็เล่าให้เขาฟังว่าในถุงผ้าแดงนั้นมีความปรารถนาแรงกล้าของผีเจ้าสาวอยู่ เลยทำให้คนที่เจอจะถูกผูกเอาไว้ด้วยด้ายแดง แต่ถ้าถุงผ้านั้นถูกทำลาย เจ้าสาวก็จะไปโลกหน้าไม่ได้ แล้วติดอยู่กับเจ้าบ่าวตลอดไป ด้วยความกังวลใจ พระเอกก็เลยมาขอคำปรึกษาจากท่านมาโก ตามที่อยู่ที่เคยได้มา แต่ว่าดันมาเจอกับน้องสาวฝาแฝดของเธอแทน เธอให้คำแนะนำว่าให้หาคนที่ตายแล้วมาเป็นเจ้าบ่าวแทนคนเป็น โดยเลือกจากแขกในโรงแรมจันทรานั่นเอง แล้วก่อนที่เขาจะจากไป น้องสาวฝาแฝดอีกคนก็ให้ยาบำรุงกับเขา เพราะคิดว่าเขาคงนอนไม่ค่อยหลับ หลังจากนั้นพระเอกก็จัดงานดูตัวให้กับผีเจ้าสาว แต่เพราะว่าเธออยากจะไปโลกหน้าด้วยตัวคนเดียว เธอเลยเลือกที่จะมอบถุงผ้าให้กับพระเอกแทน แต่ถ้าเขาไม่รับถุงผ้าไป เพื่อนของเขาก็ต้องมาเป็นเจ้าบ่าวตามแผนเดิม ทำให้เขาจำใจเป็นเจ้าบ่าวให้เธอแทนเพื่อน แต่พอนางเอกได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากจนแทบจะส่งเขาไปโลกหน้าเลยทีเดียว แล้วนางเอกก็ส่งน้องนักเรียนไปพาตัวเจ้าบ่าวตัวจริงของผีเจ้าสาวมา แถมเธอยังบอกผีเจ้าสาวอีกด้วยว่า แต่ทันทีที่งานแต่งจบลง เจ้าบ่าวก็จะต้องตายตามเจ้าสาวไปด้วยนะ เพราะว่าแบบนี้พ่อแม่ฝ่ายชายเลยพยายามจะหาคนมาแต่งงานแทนลูกชายของตัวเอง ถึงขนาดที่เป็นคนขอจัดงานแต่งงานผีให้กับผีเจ้าสาว เพื่อที่เธอจะไม่ได้มาเอาตัวลูกชายที่ป่วยอยู่ของพวกเขาไป พอรู้แบบนั้น พระเอกก็เลยพยายามที่จะมาห้ามผีเจ้าสาว ไม่ให้พาตัวเจ้าบ่าวไปด้วย แต่แล้วในตอนที่พิธีกำลังจะจบลง จู่ๆผีเจ้าสาวก็ทำหน้าน่ากลัวเพื่อไล่เจ้าบ่าวออกไป แล้วเธอก็หยิบกรรไกรขึ้นมา ตัดด้ายแดงที่ผูกเธอไว้กับเจ้าบ่าว เพื่อปล่อยเขาไปเป็นอิสระ พร้อมกับบอกเขาว่าเธอรักเขามาก และขอให้เขามีความสุข แล้วถุงผ้าแดงกับด้ายแดงก็สลายหายไป ส่วนผีเจ้าสาว เธอก็ขึ้นรถลีมูซีนไปโลกหน้าอย่างสบายใจ หลังจากนั้นนางเอกก็บอกพระเอกว่านายทำดีมากกูชานซอง มาโกคิดถูกแล้วล่ะที่เลือกนาย เธอบอกให้ผมดูแลคุณให้ดีครับ ต้นไม้จะได้แตกใบมากขึ้นและออกดอกสวยงาม แล้วตอนนี้นายยังฝันเห็นฉันอยู่ใช่ไหม พระเอกพยักหน้าตอบ และคิดถึงนางเอกที่เขาเห็นในฝัน ดูแลฉันในฝันของนายให้ดี แล้วส่งฉันไปให้ได้ล่ะ ฉันจะเป็นแขกคนสุดท้ายของนาย แล้วเธอยังบอกเขาอีกว่า ตอนที่ส่งเธอไปโลกหน้า ขอให้เขาอย่าเศร้ามากนัก พอได้ยินแบบนั้น พระเอกก็ยิ่งหน้าจ่อยเข้าไปใหญ่ ระหว่างทางกลับบ้าน พระเอกได้บังเอิญเจอกับคิมจุนฮยอน นักรีวิวอาหารที่นางเอกชอบตามเขาไปกินตามร้านอาหารดังๆ แต่เขาก็พลาดโอกาสที่จะได้ขอลายเซ็นไปให้นายหญิงจาง ส่วนนายหญิงจาง เธอก็กำลังอยากจะกินหมึกผัดเผ็ด เพราะว่าเธอเพิ่งดูรายการที่คิมจุนฮยอนกินหมึกในคำเดียวไป เธอเลยโทรหาชานเซส เพื่อบอกว่าจะเข้าไปรับพระเอก แต่ชานเซสดันบอกว่าวันนี้พระเอกน่าจะกลับดึก เพราะว่าแฟนของเขามาหา ทำเอานางเอกโมโหจนรีบหายตัวมาที่บ้านพระเอก ที่บ้านพระเอก นางเอกรีบมาถามชานเซสว่าแฟนของพระเอกเป็นใคร สวยไหม แต่ไม่ทันจะได้ดูรูปนางเอกก็กลับไปซะก่อน ซึ่งจริงๆแล้ว มิลาหรือแฟนสาวของพระเอกนั้น ก็คือคุณหนูจากขบวนส่งตัวเจ้าสาวที่แอบหลงรักองครักษ์นั่นเอง ส่วนพระเอกเขาก็บังเอิญเจอนางเอกระหว่างทางกลับบ้าน คุณมาทำอะไรแถวนี้ครับ ไปเจอมาแล้วเหรอ อืมครับ ประมาณนั้น คงจะชอบมากเลยล่ะสิ แล้วพระเอกก็เล่าให้ฟังว่าคิมจุนฮยอนตัวจริงผอมกว่าที่คิด หน้าเล็กมากแล้วก็ขาวด้วย แต่นางเอกเข้าใจผิดว่าเขาพูดถึงแฟนสาว ทำเอานางเอกโมโหเขายกใหญ่ แล้วพอนางเอกรู้ว่าคิมจุนฮยอนมาถ่ายรายการใกล้ๆ เธอก็รีบวิ่งมาที่ร้าน แต่ก็ไม่ทันจะได้เจอเขา ขณะเดียวกันที่โรงแรมก็กำลังวุ่นวายเอามากๆ กับเรื่องที่ผีห้องเบอร์สิบสามหนีออกไปได้ เพราะว่าเธออาจจะไปทำร้ายมนุษย์ได้ ขณะเดียวกัน ผีเบลบอยก็มาบอกข่าวกับน้องนักเรียนว่านายหญิงจางอนุญาตให้เธอมาทำงานที่โรงแรมได้ เธอเลยบอกให้รีบไปทำงานกันเลย เพราะว่าเธอเบื่อและไม่อยากจะไปเรียนอยู่แล้ว แต่ว่าผีเบลบอยก็เล่าให้เธอฟังว่าสมัยเรียนเขาสนุกมาก ทั้งเรียนทั้งเล่นกีฬา แล้วจู่ๆเพื่อนของเธอก็เข้ามาแกล้ง และบอกให้เธอเล่นเปียโนให้เขาฟัง เพราะว่าคิมยุนนาคนเดิมเล่นเปียโนเก่งมาก แต่ดีที่ผีเบลบอยเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ และเขาก็คิดถึงชีวิตของเขาก่อนที่เขาจะตาย ทำให้เขาร้องไห้ออกมา ขณะเดียวกันที่ลานจอดรถของนายหญิงจาง พระเอกถามขายรถยนต์ที่เธอไม่ได้ใช้ แต่เธอก็ย้ำว่ารถทั้งหมดเป็นของตกแต่งที่ทำให้โรงรถสวยงาม เขาจะขายไปไม่ได้ แต่พระเอกก็บอกว่าตอนนี้การเงินของโรงแรมกำลังเข้าขั้นวิกฤต เลยจำเป็นต้องขายรถทิ้งไปบ้าง ทำเอานายหญิงจางหัวร้อนขึ้นมา แต่เธอก็ยอมทำตามที่พระเอกพูด เพราะว่าเธอเกลียดความจนเอามากๆ และกลัวว่าตัวเองจะกลับไปจนอีกครั้ง ขณะเดียวกันที่ล็อบบี้โรงแรม มีกษัตริย์จากสมัยโบราณเข้ามาพักที่โรงแรมจันทรา ทำเอาคนในโรงแรมต่างวุ่นวายต้อนรับเขายกใหญ่ ทั้งเตรียมอาหารและเตรียมของต้อนรับสำหรับแขก วี วี ไอ พี แต่พอพวกเขาลองค้นหาชื่อของกษัตริย์ดูก็ต้องตกใจ เพราะว่าเขาเป็นแค่นักแสดงที่เล่นละครย้อนยุคก็เท่านั้น ทำเอาพนักงานและนายหญิงจางไปไม่เป็นเลยทีเดียว และเพื่อจะทำให้ความปรารถนาของผีกษัตริย์เป็นจริง พระเอกก็เลยพาเขาไปที่กองละคร เพื่อที่ผีกษัตริย์จะได้แสดงบทที่เขารักสักครั้งหนึ่ง นางเอกก็เลยแต่งตัวเป็นมเหสี เพื่อล่อให้นักแสดงที่รับบทเป็นกษัตริย์ตามเธอออกมา แล้วผีกษัตริย์ก็ได้เข้าสิงนักแสดง และได้แสดงบทที่เขารัก และอยากจะแสดงมาตลอด และเขาก็แสดงออกมาได้ดีจนน่าเหลือเชื่อ แล้วเขาก็ยังบอกว่าอยากที่จะช่วยแสดงต่อจนละครจบ แล้วนายหญิงจางก็ยังบอกว่าจะให้น้องนักเรียนมาทำงานแทนพระเอกที่กองถ่ายละครในฐานะเด็กฝึกงาน แล้วพระเอกก็นัดเจอกับมิลาที่ร้านพิซซ่าของชานเซส ส่วนนายหญิงจาง เธอก็แต่งตัวจัดเต็มเพื่อรอจะไปกินหมึกผัดเผ็ดกับพระเอกที่ทะเล ถ้าคุณผู้จัดการกูไปด้วยก็คงจะดี ให้ผมโทรหาเขาไหมครับ ไม่ต้องโทรหรอกเดี๋ยวเขาก็คงมา นั่นสิครับ ผมคงจะรู้สึกผิดแน่ ถ้าต้องโทรไปเร่งเขาตอนที่เขาอยู่กับแฟน เขาทำงานแต่กับพวกผี ก็ควรจะมีคนอยู่เคียงข้างเขาบ้าง พอได้ยินแบบนั้น นางเอกก็ซึมไปเลย แถมยังบอกให้ผีเบลบอย ปิดสระน้ำเพื่อให้เธอไปนั่งซึมด้วย ความจริงแล้วพระเอกนัดเจอกับมิลา เพื่อจะทวงเงินห้าล้านวอนคืนจากเธอก็เท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะคืนดีอะไรกับแฟนเก่าที่เลิกกันไปนานแล้ว แถมเธอยังมาหลอกเอาเงินค่าเทอมเขาไปด้วย แต่จู่ๆตอนที่เขากำลังคุยกับเธออยู่นั้น คิมจุนฮยอนก็เดินผ่านร้านไป พระเอกเลยรีบวิ่งตามเขาไปเพื่อขอลายเซ็นมาให้กับนางเอก แต่นางเอกก็โทรมาบอกเขาว่าวันนี้หยุดงานได้ไม่ต้องมาทำงานที่โรงแรม ทำเอาพระเอกงงไปเลย ส่วนนางเอก เธอก็มานั่งซึมนึกถึงความหลังอยู่คนเดียวที่ข้างต้นไม้จันทรา เธอนึกถึงตอนที่องครักษ์ช่วยปลอบใจเธอที่กำลังเศร้า ด้วยการชวนดูหิ่งห้อยตัวน้อยๆ ตอนนี้เจ้าไม่คิดว่าที่นี่สวยกว่าแต่ก่อนหรือ หิ่งห้อยที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่เหมือนสิ ตอนนั้นเจ้าอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้เจ้ามีข้าอยู่ด้วย ทุกอย่างที่เจ้ามองดูไปพร้อมกับข้ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วเจ้าก็จะรอให้ข้ามาปรากฏตัวตรงหน้าเจ้าเหมือนอย่างวันนี้ หลังจากนั้นพระเอกก็มาหานางเอกที่สระว่ายน้ำของโรงแรม พร้อมกับเอาลายเซ็นของคิมจุนยอนมาให้เธอด้วย ทำให้เธอยิ้มออกมาได้นิดหน่อย ผมอายแทบตาย แต่ก็ยังวิ่งไปขอลายเซ็นมาให้คุณ เพราะคิดว่าคุณน่าจะชอบ ไม่ชอบเหรอครับ ชอบสิ ถูกใจมากเลย ทะเลที่นี่ก็ดีนะครับ ถึงจะไม่มีหมึกผัดเผ็ดก็เถอะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าที่นี่มีนายอยู่แล้ว แล้วนางเอกก็บอกว่าเธอเศร้านิดหน่อย ที่ทะเลตอนนี้มันดูสวยกว่าตอนที่เธอดูอยู่คนเดียว